สวัสดีครับ Channel รีวิวและสปอยล์หนังคลิปนี้จะมาสปอยล์หนังเรื่อง IF เพื่อนในจินตนาการ หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Imaginary Friends นะครับ เนื้อหาคลิปจะเป็นการเปิดเผยภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ ถ้าท่านใดไม่ชอบการสปอยล์ก็ขอให้ข้ามคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าท่านใดไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้ว อยากจะมาเก็บตกรายละเอียด หรือท่านใดยังไม่ได้รับชมนะครับ อยากทราบว่าเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นเป็นอย่างไร ก็ขอให้ติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็จะกล่าวถึงหนูน้อยวัย สิบสอง ปีนะครับ เด็กสาวที่ชื่อบีนะ เธอจะต้องทำภารกิจจับคู่เพื่อนในจินตนาการ ให้ไปอยู่กับคนใหม่ เพราะว่าเพื่อนในจินตนาการนะครับผมที่เป็นอีฟเนี่ย เมื่อเด็กคนนั้นเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่อะก็จะลืมอีฟของตัวเองนะครับทำให้เขานั้นน่ะมองไม่เห็นเพื่อนในจินตนาการอีกต่อไป แต่ว่าเด็กสาวที่ชื่อบีเนี่ยสามารถมองเห็นเพื่อนในจินตนาการของคนอื่นได้ทุกคนบนโลกนะครับผม ทีนี้เนี่ยเมื่อเพื่อนเจ้าของอีฟเนี่ยมองไม่เห็นแล้วอีฟก็จะไม่สามารถอยู่ลำพังได้นะครับ เพื่อนในจินตนาการเนี่ยอีฟจะต้องมีเจ้าของ ถ้าไม่มีเนี่ยตัวอีฟนั้นก็จะต้องสลายหายไปตลอดกาลนะครับ ดังนั้นเธอจึงต้องมาช่วยเหลือเหล่าอีฟนะครับผมให้กลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนั้นก็ติดตามกันได้เลยครับ บีเด็กสาววัย สิบสอง นะครับผม ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็มีความสุขนะ อยู่กับแม่กับพ่อด้วยกันตั้งแต่เล็กนะ แต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น แม่ของเธอเนี่ยค่อยๆล้มป่วยเสียชีวิตลงด้วยโรคร้ายนะครับ น่าจะเป็นมะเร็งนะครับผม อันนี้ผมเดานะ เมื่อสมัยตอนเธอยังเด็ก ทำให้เธอเนี่ยต้องอยู่ลำพังกับพ่อของเธอนะครับ และในปัจจุบันเนี่ยเธอได้ย้ายกลับมายังนิวยอร์ก อพาร์ตเมนต์หลังเดิม ที่เมื่อครั้งแม่เธอยังอยู่ที่นี่นะ กับเธอแล้วพ่อของเธอยังเด็ก โดยที่อพาร์ตเมนต์แห่งเนี้ยมีคุณยายก็คือแม่ของแม่เธอเนี่ยคอยดูแลบีที่กลับมาอยู่ที่นี่นะ เพราะเหตุผลก็คือพ่อของเธอเนี่ยจะต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจนะครับ อ่า ป่วย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วหรืออะไรสักอย่างนะครับผม ก็เลยต้องกลับมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยชั่วคราวนะ แล้วตามกฎหมายของน่าจะอเมริกาฮะผม จึงต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลเด็กนะครับผม เนื่องจากเด็กยังเป็นเยาวชนอยู่ นะครับ ตัว บี เองนั้นเนี่ย ก็ค่อนข้างกังวลนะว่า พ่อของเธอเนี่ยแบบจะจากไปอีกคนนึงเหมือนที่แม่ของเธอเนี่ย จากไปนะ เธอก็ไปเยี่ยมพ่อเธอที่โรงพยาบาลนะ พ่อเธอนี่ก็ติดขี้เล่นด้วยนะ เป็นคนมองโลกในแง่ดีอะไรเงี้ย ก็ให้กำลังใจลูกสาวว่าเออครั้งนี้มันจะไม่เหมือนกัน เพราะครั้งที่แล้วอ่ะ เราต้องเสียแม่ไปนะลูก อย่างช่วยไม่ได้นะ แต่ครั้งเนี้ย เคสของพ่อนี่คือถ้าผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดี พ่อก็รอดอะไรประมาณนั้น ก็อยากให้ลูกสาวสบายใจ ที่โรงพยาบาลเนี่ย บีก็ได้พบกับ เด็กน้อย อายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบนะครับ ชื่อเบนจามิน เขาเหมือนไปประสบอุบัติเหตุนะ แขนหักขาหัก ก็เลยต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เหมือนกับทีวีเสียนะ หนูน้อย หนุ่มน้อยเบนจามินของเราก็เปิดประตูไว้เหมือนว่าใครผ่านไปผ่านมาเจอก็ทักพูดคุยนะ เธอก็ ทักทายบีชวนพูดคุยทำความรู้จักนะครับ หลังจากที่เธอ กลับมาอพาร์ตเมนต์นะ เธอก็นั่งดูทีวี เอาม้วนวิดีโอเก่าๆนะครับผม เครื่องเล่นวิดีโอเก่ามาดู แล้วก็เหมือนกับว่าหิว ก็เลยออกมาซื้อขนม ที่มินิมาร์ทข้างนอกนะ แล้วเธอก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เหมือนมี เด็กผู้หญิงเนี่ยมาสะกดรอยตามเธอเลยนะ แล้ว เด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ต้องตกใจนะ ว่า เอ้า บีนั้นน่ะมองเห็นเธอด้วย อ่า เธอประหลาดใจ นะ แต่ยังเห็นหน้ากันไม่ชัดนะครับผม ก็วิ่งหนีกลับไปยังอพาร์ตเมนต์แล้วขึ้นไปชั้นบนนะ น่าจะเป็นชั้นสามหรือชั้นสี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็คืออยู่ อยู่ บีเนี่ยจะอยู่ประมาณชั้นสองนะครับ แต่เด็กผู้หญิงเนี่ยผมไม่แน่ใจชั้นสองหรือชั้นสามนะ ก็ขึ้นไปนะ แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งตามขึ้นมา พอวิ่งตามขึ้นมาก็เคาะ นะ มองรูก็กุญแจแล้วก็ ทักฮัลโหลสวัสดีอะไรประมาณนี้ ปรากฏว่าก็มี ผู้ใหญ่เสียงผู้ชายนะในห้องเนี่ย ก็ตะโกนกลับมาว่า เนี่ยให้เธอเนี่ยกลับห้องไปซะอะไรประมาณนั้น ที่นี่ไม่มีใครไม่ต้องมาตามหา เธอก็แนะนำว่าเออเธออยู่คนเดียวนะ ก็จะเหมือนว่าจะมาทำความรู้จักเพื่อนบ้านอะไรประมาณนั้น แต่เขาก็ไล่ให้เธอกลับห้องไป วันต่อมานี่ บีก็ได้ยินเสียง ชายในห้องนั้นนะครับผม พูดคุย กับ เด็กผู้หญิงเสียงเดียวกันที่เธอเคยเจอก่อนหน้านี้แต่ยังไม่รู้เป็นใครนะ เหมือนคุยกันว่าจะออกไปตามหาใครสักคนหนึ่งนี่แหละ บีจึงสะกดรอยตามไปแล้วก็พบว่าชายคนนั้นเนี่ย ไปติดปีนเข้าห้องนอนนะครับผมเป็นห้องนอนเด็กอ่ะ บ้านหลังอื่นนะครับตอนแรกก็โจรแต่ไม่ใช่ ผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็ ไปตาม นะครับ อีฟในจินตนาการอีกตัวหนึ่งซึ่งชื่อว่าบลูตัวสีม่วงท้วมๆตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับผม แล้วก็เหมือนประมาณว่าเออ เด็กที่บ้านเนี้ยเห็นบลูแต่ปรากฏว่ากลัว ก็เหมือนกับว่าต้องตามกลับเพราะว่าไม่เข้ากันนะครับผม บีก็แบบโอ้ตกใจเลยนะ ว่าเอ้า เป็นงั้นไป แล้วก็หันไปปรากฏว่าเจอเด็กสาว นะครับคนเมื่อวานที่แท้จริงนั้นก็คือเธอชื่อบอสซัมเป็นเพื่อนในจินตนาการนะลักษณะคล้ายๆตัวการ์ตูนมดนะครับแล้วก็ใส่ชุดบัลเล่ เธอตกใจเป็นลม สลบหมดสติไปบอสซัมเนี่ยก็เลยพาบีเนี่ย มาที่ห้องของ ชายคนดังกล่าวนะครับที่เธออยู่ด้วยกันนั้นก็คือชายคนนั้นเนี่ยชื่อคาวินนะครับ ก็แนะนำตัวกันคาวินก็บอกว่าเออบีเนี่ยเคยมาที่ห้องนี้แล้วตอนเด็กๆนานมากแล้วนะแต่ก็คงจำไม่ได้เหมือนกับว่าเคยรู้จักเขาแล้วแหละแต่ก็ลืมไป แล้วบลูก็บอกว่าเออเนี่ยสงสัยอ่ะบีคงเป็นผู้ถูกเลือกนะ ถูกเลือกอะไรเหรอก็คือในการเป็นผู้ช่วยคาวิน ตามหาจับคู่เหล่าอีฟทั้งหลายนะให้ไปคู่กับเด็กคนใหม่ๆอ่า บีก็เหมือนประมาณว่าโอเค ถ้า ทำเรื่องนี้แล้วเธอก็จะไม่เห็นเพื่อนในจินตนาการอีกต่อไปแล้วใช่ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือยอมยอมอ่ะยอมอ่ะทำงานด้วยอ่ะยอม คาวินจึงพาบีนะครับมาที่ สวนสนุกที่ปิดตัวลงไปแล้ว ที่ด้านในเนี่ย ข้างล่างเนี่ยจะมีห้องลับ ที่มีเหล่าอีฟเนี่ยมากมายเนี่ยอยู่กันที่นี่นะเยอะแยะไปเลย เขาพาบีมาพบกับคนที่จะสอนงานนั่นก็คือ ลูอิส ที่เป็นอีฟหมี teddy bear นะครับ ก็เริ่มชราแล้วห้าสิบกว่าแล้วเนี่ย ลูอิสเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างที่แห่งนี้นะ จากนั้นเนี่ยลูอิสก็แนะนำให้บีเนี่ย จินตนาการในการเปลี่ยนสถานที่แห่งนี้เนี่ยตามใจคิดซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าฉากนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ วันต่อมาเนี่ย บีจึงชวนให้ เบนจามินนะครับเด็กหนุ่มน้อยที่ขาหักแขนหักนะว่าเออเธอมีเพื่อนในจินตนาการไหมเบนจามินบอกว่าไม่เคยนะก็เลยชวนว่าอยากมีไหมล่ะเบนจามินก็โอเคได้สินะ เธอจึง ไป ปรึกษากับคาวินนะแล้วก็แบบว่าเอองั้นเรามา สัมภาษณ์อ่าเหล่าอีฟละกันก็คือจะจับคู่ให้นะ ว่าเออเบนจามินเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายอายุแปดขวบนั่นนู่นนี่นะก็จะสัมภาษณ์เหล่าอีฟทั้งหลายเนี่ยเพื่อคัดเลือกก็คือพา อีฟที่ผ่านคัดเลือกเนี่ย ไปให้เบนจามินเลือกนะว่าจะ อยากได้ใครประมาณนั้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เบนจามินกลับมองไม่เห็นเหล่าอีฟที่บีนั้นน่ะพามา บีก็เลยรู้สึกแบบ โอ้โห ผิดหวังอะว่าภารกิจเนี้ยทำไม่สำเร็จนะ จึงมานั่งปรึกษากับลูอิสนะที่ฐานบัญชาการก็คือที่สวนสนุกนะ ลูอิสก็เลยแนะนำว่าให้บีเนี่ยลองกลับไปหาเจ้าของอีฟทั้งหลายเนี่ยในปัจจุบัน แล้วให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยได้ฟื้นความทรงจำที่มีต่ออีฟของพวกเขานะเมื่อได้ฟื้นความทรงจำแล้วเนี่ยเจ้าของอีฟเนี่ยก็จะกลับมามองเห็นเห็นตัวอีฟของเขาเองนั่นน่ะอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยมันน่าจะง่ายกว่าที่จะจับคู่อีฟให้กับเด็กคนใหม่นะ บีจึงเริ่มภารกิจแรกเลย กลับไปสอบถามยายของเธอ เธอจึงได้รู้ว่าในสมัยเด็กนั้นเนี่ยยายเธอเนี่ยชอบเต้นบัลเล่ต์มากๆเลยนะ แต่ด้วยที่แบบว่าเออพอเธอโตขึ้นอายุมากขึ้นตัวสูงขึ้น แล้วก็แบบเงงงงๆนะ ก็แบบเลยไม่ได้แบบเต้นบัลเล่ต์ต่อไป ไม่ได้ทำตามสิ่งที่เธอใฝ่ฝันอีก แล้วเนี่ยเลยทำให้รู้ว่าบอสซัมเนี่ยคืออีฟในจินตนาการของยายเธอนั่นเองนะ บอสซัมเนี่ยก็บอกว่าเธอทำทุกวิถีทางแล้ว อยู่ติดกับยายเธอมาโดยตลอดเลย ตอนถักโครเชต์ตอนทำกิจกรรมนั่นนู่นนี่ แต่ปรากฏว่ายายของบีนั้นเนี่ยมองไม่เห็นตัวเธอ บีก็เลยเริ่มภารกิจฟื้นความทรงจำของยายนะ เธอเนี่ยก็ไปเปิดแผ่นเสียงเพลงอ่าที่เป็นเสียงเพลงที่ยายเนี่ยชื่นชอบสมัยเต้นบัลเล่นะ เมื่อยะเมื่อยายเธอได้ยินเสียงเพลงเนี่ย เธอก็แบบอืมเพลงนี้มันสมัยตอนเด็กเนี่ย ตอนแรกก็จะปิดนะ แล้วก็ไม่ปิด ยายก็เต้นบัลเล่สมัยตอนเด็กๆที่เธอเต้นได้นะครับ เต้นไปเต้นมาเนี่ยทำให้ยายเนี่ย ฟื้นความทรงจำว่า เออ ครั้งหนึ่งเนี่ย เธอเต้นบัลเล่แล้วเธอก็มีเพื่อนในจินตนาการของเธอเป็นบอสซัม ตอนนี้ก็เลยทำให้บอสซัมเนี่ยเกิดแสงสีส้มที่ตัวนะอ่าทำให้ยายกลับมามองเห็นบอสซัมอีฟในจินตนาการของเธออีกครั้งเมื่อวัยเยาว์นะครับ ต่อมานะครับ B ก็ให้คิด คิดเนี่ยก็จะเป็นอีฟในจินตนาการยอดนักสืบนะ ช่วยไปตามสืบมาว่าใครเป็นเจ้าของบลูอ่าคิดเนี่ยตามสืบได้นะ B กับคาวินเนี่ยก็เลยพาบลูเนี่ยไปเจอเจ้าของเดิม ซึ่งหุ่นและหน้าตาเนี่ยคล้ายๆกันกับบลูมากเลยนะ ตอนนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยก็กำลังวุ่นๆนำเอกสารนำอะไรเงี้ยไปเสนอโปรเจกต์งานของเขาแต่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเออไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่นะ ในตอนแรกนี่ก็แบบว่าเออ บี ปลอมตัวนะเข้าห้องน้ำผู้ชายเลยเพราะว่า หมอนี่เนี่ยไปเข้าห้องน้ำแบบว่าไปรวบรวมสมาธินั่นนู่นนี่นะบลูก็ประหม่าไม่กล้าที่จะไปแตะตัวเจ้าของอีกทั้งเนี่ยเขาก็ยังเผลอจามใส่ก็เลยทำให้เจ้าของเนี่ยตกใจเอกสารเนี่ย มันโดนแบบตกน้ำมีเปียกมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบีก็เลยใช้แผนสอง ก็คือ ตามรอยผู้ชายคนนี้เนี่ย ไปถึงออฟฟิศที่เขาจะไปเสนองานเลยนะครับผม โดยเธอเนี่ยได้ซื้อครัวซองร้านโปรดเพราะไปสืบมาแล้วนะว่า คนคนนี้ชอบครัวซองร้านนี้มากเลยนะ เป็นร้านที่สมัยเด็กๆเนี่ยเขาชอบกินอ่า เธอก็แบบว่าตามขึ้นไปนะ เปิดกล่องออกมาเนี่ย เจ้าของก็ได้กลิ่นกลิ่นคุ้นๆนะอ่าแล้วก็เมื่อบีนั้นกัดคำเนี่ยก็แบบเขาก็ได้แบบ แบบได้ยินเสียงความกรอบแบบก็เลยจินตนาการแบบเออสมัยเด็กเนี่ยเคยกินร้านนี้นะเคยมีเพื่อนชื่อเนี้ย ทำให้บูเนี่ยเกิดแสงสีส้มที่ตัว แต่แล้วแสงก็หายไป เพราะว่าเขาถูกเรียกตัวให้ present งานแล้วนะครับ ยังไม่ทันเข้าไปในห้องนะก็เกิดอาการประหม่าบลูก็เลยไปแตะตัว เจ้าของ ของเขานั่นน่ะจินตนาการของเขาเนี่ย ทำให้เจ้าของคนนี้เนี่ย จำบลูได้นึกถึงบลูได้อ่าแล้วก็เลยทำให้เขานั้นน่ะมีความมั่นใจแบบเปลี่ยนไปคนละคนนะในการเข้าไปเสนอโปรเจกต์งานไม่ประมาทอีกต่อไป หลังจากที่ทำภารกิจของบลูได้สำเร็จนะ กลับมาที่ศูนย์บัญชาการเนี่ยเหล่าอีฟทั้งหลายก็ต่างก็ดีใจมากเลยนะครับผม เมื่อบีเนี่ยกลับไปที่อพาร์ตเมนต์นะตอนแรกเธอก็นึกว่ายายจะดุที่แบบเอาไปมาไหนข้างไหนข้างนอกอ่ะโดยที่ไม่ได้บอกอะไรนี้ ยายก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนั้น เดี๋ยวบีเนี่ย จะต้องไปรีบโรงพยาบาลกับยายนะต้องรีบไปเพราะพ่อของบีนั่นน่ะ ได้รับการผ่าตัดหัวใจนั่นเองบีก็แบบโอ้โหประหม่ากลัวนะเพราะว่า มี ความทรงจำที่ว่าเออแม่อยู่โรงพยาบาลแล้วก็ไม่หายอะไรแบบนี้เธอก็เลยแบบว่า แบบ ไม่กล้าไปรับไม่ได้เนี่ยก็เลยรีบไปหาคาวินนะเพื่อไปขอกำลังใจคาวินก็เลยให้กำลังใจเธอมา ที่โรงพยาบาลเนี่ย เหล่าอีฟทั้งหลายนะ ก็มาให้กำลังใจบีนะก็มายืนยืนยืนนะเพื่อแบบว่ารอรอบีให้ส่งกำลังใจนะ บีก็เดินผ่านนี้แล้วก็เข้าไปยังห้องที่พ่อของเธอเนี่ยพักฟื้น แล้วก็ปรากฏว่าการผ่าตัดนั้นผ่านไปได้ด้วยดี เมื่อเธอเปิดประตูออกมาเพื่อจะขอบคุณนะเพื่อนๆอีฟที่มาให้กำลังใจเธอ ปรากฏว่าเหล่าอีฟทั้งหลายนั้น ก็ได้หายไปแล้วเลย วันรุ่งขึ้นบีก็เลยนำขนมใส่ของใส่กล่องนะครับผมนำไปให้คาวินเพื่อเป็นการขอบคุณนะ แต่แล้วเธอเคาะเท่าไหร่เนี่ยคาวินก็ไม่เปิดประตู ยายเจ้าของห้องเนี่ยที่อยู่ซ้ายมือนะ เจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่นี่นะครับ ก็แบบอ้าวบีมาทำอะไรที่นี่อะไรประมาณนี้นะบีก็บอกประมาณว่าเออเดี๋ยวจะเอาของมาขอบคุณให้คนในห้องนี้ ยายก็แบบอ๋อเดี๋ยวเปิดประตูให้ แต่ยายก็งงๆนะเพราะว่าพอเปิดประตูไปปรากฏว่าห้องนั้นน่ะมันไม่มีใครอยู่ มันมีแต่แบบเหมือนเป็นห้องเก็บของนะบีก็เลยอ้าว what เกิดอะไรขึ้น เธอทั้งแปลกใจแล้วก็เสียใจมากเลยด้วยแบบว่าอ้าวคาวินและพวกอีฟเนี่ยไปไหน หลายวันต่อมานะครับ พ่อของบีเนี่ยก็พักรักษาตัวจากโรงพยาบาลเสร็จ ก็ออกจากโรงพยาบาล ก็เลยต้องมาเก็บข้าวของนะ กลับไปยังบ้านนะ เพราะว่าไม่ได้มีธุระอะไรที่แถวนี้แล้ว โรงพยาบาลแถวนี้แล้ว ที่อพาร์ตเมนต์นี้แล้วนะ ระหว่างที่ขนของเนี่ยใส่ท้ายรถเนี่ย บีนั้นก็ได้ทำกล่องสีชมพูอ่าที่ก่อนหน้านี้ยายของเธอเนี่ยได้เก็บสิ่งของในวัยเยาว์ของเธอนั้นน่ะเอาไว้นะเพราะว่าเธอเคยบอกยายว่าหนูโตแล้ว <laughs> ไม่ใช่เด็กแล้วของพวกนี้ไม่ต้องการแล้วประมาณนี้ เธอก็เห็นรูปที่เธอวาดนะครับผมธรรมดาเด็กนะครับ เด็กก็ชอบวาดรูปเนาะด้วยสีเทียนนะครับ ก็เป็นรูปที่เป็นรูปแบบผู้ชายผู้หญิงตัวเธอก็คือพ่อแม่ลูก แล้วมันก็มีรอยพับกระดาษ เธอก็กางออกมาดูปรากฏว่าจะเห็นว่ามีตัวตลกใส่สูทเนี่ยแล้วชื่อว่าคาวิน ซึ่งก็คือเพื่อนในจินตนาการของบีในตอนเด็กๆนั่นเองนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยลูอิสเนี่ยก็เคยพูดเป็นนัยๆแล้วนะครับ ตอนเจอกันครั้งแรกเนี่ยว่าเออเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคาวินเนี่ยเขาเคยเป็นตัวตลกมาก่อนนะ เขาเนี่ยสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับบีนะครับ ตัวคาวินเองเนี่ยก็เคยพูดว่าบีนั้นน่ะไม่เคยอยู่ตัวคนเดียวลำพังหรอกนะเพราะเขาเองอ่ะก็คิดว่าบีนั้นน่ะจะรู้ตัวแล้วซะอีกนั่นก็คือพูดถึงตัวเขานั่นเอง แต่ว่าบีกลับไม่รู้ตัวเลยครับว่าคาวินเนี่ยคือเพื่อนในจินตนาการของเธอนั่นเองครับ เมื่อบีรู้อย่างนี้แล้ว เธอจึงรีบวิ่งกลับไปนะครับผมยังห้องคาวินนะ แล้วก็หยิบรูปวาดนั้นนะของเธอไปด้วย แล้วก็รูปวาดวางบนพื้น แล้วเธอก็จินตนาการถึง ในวัยเยาว์ของเธอนะครับผมเกี่ยวกับเควินนะ จึงทำให้เควินเนี่ย ปรากฏตัวอ่าตามรูปวาดเลยใส่สูทนะครับเป็นตัวตลกนะ และเหล่าอีฟทั้งหลายก็ปรากฏตัวอีกครั้งแล้วเธอก็ สวมกอดกันนะครับผมทำให้คาวินเนี่ยมีแสงสีส้มขึ้นมาโดยบลูเนี่ยก็ปลอบปลอบด้วยอะไรด้วยเอา เอาผ้าเช็ดหน้าให้แล้วก็แบบอีเพราะก่อนหน้านี้เคยจามใส่นะ แล้วหนังเนี่ยจะจบตรงที่ว่าคาวินเนี่ยพาเหล่าอีฟทั้งหลายเนี่ยกลับไปเจอเจ้าของ ของตัวเองเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะคิดยอดนักสืบเนี่ย เจ้าของเดิมของเขาเนี่ยก็คือเจ้าของร้านมินิมาร์ทที่ก่อนหน้านี้บีเคยไปซื้อขนมตอนต้นเรื่องนะครับ ส่วนเจเน็ตที่เป็นพยาบาลนะคอยดูแล พ่อของบีนั่นเนี่ย ก็ คือจระเข้สีชมพูนะอีฟจระเข้สีชมพูนะ ส่วนเบนจามินก็จะได้เพื่อนนะคนใหม่นั่นก็คือมังกรใส่แว่นเพื่อนในจินตนาการซึ่ง มังกรใส่แว่นเนี่ยกลับมา เจอเจ้าของคนใหม่นะสองคนนี้ไม่เคยเป็นเจ้าของกันนะเพราะว่าตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยบีเคยปั้นดินน้ำมันเนี่ย นะมังกร ใส่แว่นพ่นไฟเนี่ยให้กับเบนจามินเล่นนะครับ และท้ายที่สุด พ่อของบีนั่นเองนะครับผมก็ มีเพื่อนในจินตนาการตลอดเพราะว่าตลอดทั้งเรื่องเนี่ยนะในช่วงต้นๆเนี่ยพ่อของบีก็จะขี้เล่นมากๆเลยเล่นไม้กวาดเล่นนะครับ เล่นแบบนู่นนี่นั่นนะสายน้ำเกลือว่าเออเป็นเพื่อนเป็นอะไรเนี่ยก็คือ พ่อของบีเนี่ยเห็นเพื่อนในจินตนาการของเขาตลอดนะตัวพ่อบีไม่เคยลืมนะครับผมก็คือเหมือนกับว่าเขาโดน เพื่อนในจินตนาการของเขาเนี่ยแกล้งให้สะดุดตอนเข้าประตูมานั่นเองนะผมแล้วก็หนังก็จะจบลง เข้าสู่ช่วงรีวิวและให้คะแนนนะครับขอให้คะแนนที่ห้าเต็มสิบครับผม เนื้อเรื่องก็ดูได้เพลินๆนะครับผม เสียดายก็คือ ทางค่ายหนังเนี่ยสื่อสารหนังออกมาได้ไม่ค่อยดีครับเลยไม่รู้ว่าหนังเรื่องนี้ เด็กดูหรือผู้ใหญ่ดูหรือยังไงนะครับ แล้ว เนื้อเรื่องมันก็เดินเรื่องแบบมันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากเท่าไหร่นะครับผม ฉากบางฉากก็ทำดีแต่ว่าเรื่องนี้ถ้าดูดีๆก็ จะพบว่า หนังอ่ะจะให้แง่คิดของเราว่า เราทุกคนเคยเป็นเด็กมาก่อนนะครับ เรามีเพื่อนในจินตนาการนะครับผมว่าเออเนี่ย เราฝันอยากเป็นอย่างงู้นฝันอยากเป็นอย่างนี้อ่ะอย่าง ตอนยายของบีเนี่ย ฝันว่าโตขึ้นจะเป็นนักบัลเล่นะระหว่างที่ฝึกซ้อมบัลเล่อะไรเนี่ยเด็กๆก็ มีเพื่อนในจินตนาการคอยแบบคอยให้กำลังใจคอยเป็นที่ปรึกษากับตัวเองก็คือเหมือนกับ คุยกับตัวเองนั่นแหละว่าเออเธอบอสซัมนะฉันจะเต้นบัลเล่ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับผมแล้วอย่างตอนบลูเนี่ยครับเห็นไหมครับ พอเราโตขึ้นมาปุ๊บ เรามักจะหลงลืมเพื่อนในจินตนาการไปนะครับผมทำให้พอไม่มีเพื่อนในจินตนาการ ที่เราคิดว่าคนคนนี้มีตัวตนจริงๆนะครับในวัยเด็กเนี่ยทั้งทั้งที่จริงๆไม่มีนะก็คือ เราสร้างขึ้นมาเองเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเราเองเนี่ยเห็นไหมครับพอโตขึ้นมาปุ๊บ เจ้าของบลูเนี่ยไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยนะจนได้มาพบกับบลูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หนังเรื่องนี้ก็จะให้แง่คิดอะไรประมาณนี้นะครับผม น่าเสียดายที่ อาจจะทุนสร้างทำออกมาหนังเรื่องนี้อาจจะแบบเท่าทุนหรือเจ๊งไปนะเพราะหนังก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วก็เดินเรื่องได้แบบคาดเดาได้ง่ายไปนะครับ แล้วมาฉายช่วงแบบต้น ที่จะเริ่มซัมเมอร์ของอเมริกาก็ไม่แน่ใจว่าหนังจะประสบความสำเร็จไหมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าเล่าข้ามไปตรงจุดไหนหรืออธิบายไม่ค่อยละเอียดหรือ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับผมแล้ว ผมก็จะ นำเสนอ หนังมาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังอีกครั้งครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ